ไปกันที่อำเภอพิมายนะคะ ครูและนักเรียนค่ะ ร่วมกันทำริบบิ้นถวายอาลัย มอบแด่โรงพยาบาลนะคะ แจกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการ ที่โรงเรียนอนุบาลคอนบุรีนะคะ ภายในเขตเทศบาลตำบลลำแชะ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา นายณภัสดลนะคะ ลิ้มปิติเจริญค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้นำคณะครูและนักเรียนกว่า เก้าร้อย คน ร่วมกันทำกิจกรรมถวายอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยการกล่าวคำอาลัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมกับยืนสงบนิ่งไว้อาลัยและร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล นอกจากนี้ทางคณะครูและนักเรียนได้มอบริบบิ้นไว้อาลัยที่ทางคณะครูและคณะกรรมการนักเรียนของโรงเรียนได้ร่วมกันฝึกและจัดทำขึ้นมาเป็นระยะเวลากว่า สาม วันจำนวนกว่า ห้าร้อย ชิ้นให้กับทางโรงพยาบาลคอนบุรีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้เคียงเพื่อให้นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางเข้ามาใช้บริการภายในโรงพยาบาล เพื่อใช้ในการติดเสื้อที่สวมใส่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการถวายความอาลัยต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างพร้อมเพรียงกัน